สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับผมมิสเตอร์ยุทธ for you นะครับ เห็นเพื่อนๆนะครับหลายท่านสอบถามมาว่าสมัคร Gmail มันยากเหลือเกินนะครับสมัครไม่ได้สักที สมัครทีไรก็ วันเดือนปีเกิดผิดนะครับซ้ำกับคนอื่นหรือผิดตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมมีทิปง่ายๆนะครับไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องเปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนครับแล้วพิมพ์คำว่าสมัคร Gmail เข้าไปครับ จากนั้น พอพิมพ์ไปแล้วนะครับ Google เขาก็จะดึงข้อมูลมาให้นะครับสร้างบัญชี Gmail ตรงนี้นะครับสร้างบัญชี Gmail นะครับคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับให้เราไปเลือกที่สร้างบัญชีเลยครับ พอมาหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ เราชื่ออะไร อันนี้ผมใส่ชื่อตัวอย่างนะครับนามสกุลดี นะครับตรงบรรทัดนี้นะครับ เขาก็จะดึงข้อมูลมาให้เรานะครับ ก็คือข้อมูลระหว่างชื่อกับนามสกุลก็จะมาเป็นตัว Gmail ให้เรานะครับอย่าง deea นะครับ 85652@gmail.com อันนี้คือเมลของเรานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เอานี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่ออย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกเอาแบบนี้เนาะสะดวกดีง่ายดีแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงรหัสผ่านเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปครับทั้งตัวเลขทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษตัวเลขนะครับได้ครับ1 2 3 4 A B C ครับ1 2 3 4 A B C B นะครับ ช่องแรกก็คือใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับใส่แล้วช่องที่2ก็คือยืนยันนะครับรหัสผ่านตรงกันกับช่องแรกนะครับกดถัดไปครับ ตรงนี้รหัสผ่านไม่ผ่านนะครับบอกว่าใช้อักขระ8ตัวขึ้นไปนะครับอันนี้เราใส่แค่7ตัวนะครับเพิ่มตัวหนึ่งเป็นชาร์ปนะครับ ตรงนี้ก็1 2 3 4นะครับ A C B ชาร์ป เมื่อตรวจสอบตรงกันแล้วนะครับ ถัดไปเลยครับ กรณีที่ไม่ผ่านนะครับเขาก็จะเด้งตัวแดงๆมาให้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่อเมลเราไม่ผ่านเขาก็จะ ให้เราเปลี่ยนอีกนะครับอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นนะครับกรณีนี้นะครับชื่อผ่านอะไรผ่านหมดแล้วนะครับ รหัสผ่านก็เป็นหลักขึ้นไปนะครับผ่านหมดแล้ว จากนั้นมาช่องหน้าที่2นะครับตรงนี้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับเขาให้เราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วนที่อยู่อีเมลสำรองตรงนี้เขาไม่บังคับเหมือนกันนะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ส่วนวันนี้วันเดือนปีเกิดนะครับเราต้องใส่ครับเป็นวันที่1เดือน ธันวา ปีนะครับ ใส่เป็นคริสตศักราชนะครับ1999ส่วนใหญ่แล้วที่เพื่อนๆใส่ไม่ผ่านก็คือเราใส่พุทธศักราช2520 2530 เขาก็จะเด้งขึ้นมาให้ว่าเราวันเดือนปีเกิดเราไม่ผ่านวันเกิดเราผิด เดือนเกิดเราผิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆใส่เป็นคริสตศักราชนะครับเป็นคศนะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆก็มาเลือกที่นะครับเพศนะครับ เลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็มาตรวจสอบข้อมูลดูว่า จดข้อมูลไว้ด้วยนะครับว่าอีเมลเราคืออะไรนะครับ deea นะครับ 85652@gmail.com รหัสของเรานะครับจดไว้ด้วยให้เรียบร้อยวันเดือนปีเกิดเรา จดเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็มากดถัดไปครับ เมื่อกดถัดไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่ติดปัญหานะครับ ตรงชื่อตรงอะไรเนี่ยถูกต้องหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราใส่เป็นคริสตศักราชนะครับเขาก็จะผ่านเกือบ 100% นะครับ อย่างที่ผมลองก็คือไอตัวเป็นพศนะครับพุทธศักราชผ่านยากนิดหนึ่งเราต้องใส่ คือใส่ไปแล้วมันก็จะเด้งว่า วันเดือนปีเกิดคุณผิดวันเดือนปีเกิดคุณผิดตลอดนะครับ กรณีนี้นะครับผ่านแล้วครับเพื่อนๆก็เขาก็จะเด้งมาหน้าที่3ให้เราก็คือให้เรายอมรับนะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่านข้อมูลนี้ดูก่อนนะครับ พออ่านเสร็จแล้วก็กดฉันยอมรับเข้าไปนะครับ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับถ้าไม่กดเขาจะไม่เปิดอีเมลเขาจะไม่สร้างบัญชี Gmail ให้เรานะครับ พอเพื่อนๆนะครับกด ฉันยอมรับแล้ว เขาจะมีหน้าถัดไปให้เราก็คือการ สร้างนะครับบัญชี Gmail นะครับให้เรา Gmail ของเราก็จะสามารถที่จะนำไป สมัครนะครับFacebook นะครับสมัคร Line นะครับสมัคร Instagram สมัคร Twitter นะครับหรือการใช้นะครับ ต่างๆนะครับของ Google นะครับแล้วก็จะใช้ Gmail ของเราเข้าไปสมัครใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับหรือเข้าไปดูคลิปต่างๆที่ช่องยุทธ for you ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ